สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูฟงค่ะ วันนี้ครูฟงจะชวนเด็กๆมาทดลองวิทยาศาสตร์ค่ะ เรื่องไฟฟ้าสถิตค่ะ เด็กๆอยากรู้หรือเปล่าคะว่าไฟฟ้าสถิตเกิดมาได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในการทดลองเลยค่ะ อุปกรณ์ในการทดลองนะคะ ได้แก่ หนึ่ง ถุงหิ้วสีต่างๆนะคะ สอง ลูกโป่งค่ะ สาม กรรไกรค่ะ สี่ ผ้าเช็ดมือหรืออาจจะเป็นผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวก็ได้ค่ะ อุปกรณ์ในการทดลองนะคะ เดี๋ยวครูฟงจะใช้ถุงถุงหิ้วสีชมพูนี้นะคะ ครูฟงจะตัดออกมาแบบนี้นะคะ เด็กๆ ตัดออกมาแบบนี้ แล้วเราก็จะใช้กรรไกรตัดให้เป็นเส้นเล็กๆนะคะ ยาวๆแบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เด็กๆ ก็จะได้ถุงเป็นเส้นยาวๆแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เป่าลูกโป่งแบบนี้ค่ะ การทดลองของเราก็จะมี ถุงนะคะ ที่เราตัดเป็นเส้นยาวๆแบบนี้ แล้วก็ลูกโป่งค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันค่ะ
เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าทำไมลูกโป่งทำให้พลาสติกลอยได้ ก็เพราะไฟฟ้าสถิตนั่นเองค่ะ การที่จะเกิดไฟฟ้าสถิตได้ เกิดจากการที่เรานำสิ่งของทั้งสองสิ่งมาถูกัน แล้วก็เกิดการเสียดสีกัน พอเรานำสิ่งของทั้งสองสิ่งมาใกล้กัน ก็จะเกิดการผลักกัน เหมือนที่เรานำลูกโป่งกับถุงพลาสติกมาถูกับผ้าเช็ดมือ แล้วนำลูกโป่งกับถุงพลาสติกมาใกล้กัน ลูกโป่งก็จะประคองให้ถุงพลาสติกลอยได้นั่นเองค่ะเด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การทดลองวิทยาศาสตร์สนุกกันหรือเปล่าคะ ถ้าเด็กๆสนุกนะคะ เด็กๆสามารถนำไปทดลองได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูฟงขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย